เออเฮ้ย นาฬิกาปลุก รำคาญวะทุบแม่ง เฮ้ย อาบน้ำดีกว่าถึงเวลาละ เฮ้ย เช้านี้ก็รีบอาบดีกว่าเปิด เอ้า เอ้า สับบัวไม่ติด เอ้า แล้วกูจะอาบน้ำยังไงเนี่ย เอ้า งั้นกูขี้ก่อนก็ได้วะ อืมอืม เออเออเออทำผียังไม่มามันจะมาเห่าได้ไงวะเนี่ย มาหอนอะไรวะเนี่ย บ้าปะเนี่ยหอนตอนเช้ากูกลัวนะกูขี้อันหนึ่ง โอ้ย อืมอืม เออ อืมยังหอนไม่เลิกกูไม่ขี้ก็ได้วะ เอ้ย กูล้างตูดก็ไม่ได้ไม่มีน้ำไม่เป็นไรหรอก วันทนวันหนึ่งไม่มีใครรู้หรอก เออ อ้าว
ไอ้หยุดหยุดหยุดมันเนี่ยเออระวังมันกัดนะเอ้ย เอ้ยฉันขี่มันได้เลยเว้ย ไปเลยเจ้าหมาน้อยตุดตืด วันนี้เตอได้ละฉันไปก่อนละ
อ้าวคุณคุณผอครับ
ว่า
คือว่าน้ำมันหมด
น้ำหมดเขตแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
น้ำน้ำ น้ำมันไม่ติด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อ่า
ประเทศที่เสือดำมันหน้าขมำอ้าวมันไปแล้วอ่ะเอ้ยโอ้ย
โอ้ย รู้ไหมของผมมันเนี่ยแตกเลย
ประเทศที่เสือ <laughs> ดูเอ้ยความดูความดูยังมีอีกตัวมีอีกตัวปัง เปี้ยง
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย
ก้อง ปังอะ ลงยิงวิกลงยิงวิกเงี้ยเงี้ยมันไปไหนก็ ปังแตกสองสวยพี่สวย
ผอครับ
ครับว่า
ทำไมต้องมาพกสไนเปอร์ sniper ครับ
เอ้าก็ไม่รู้จักประเทศเนี่ยประเทศที่เสือดำมันหน้าขมำเพราะไรเฟิลแต่เปลี่ยนใหม่เป็นโรงเรียนที่หมาป่ามันหน้าขมำเพราะไรเฟิลโย่ไปละ
ไรเฟิลบ้าอะไร sniper
ก็มันเขียนว่าไรเฟิลอย่าเถียงเถียงฮะ
เออขอโทษครับคือพอดีน้ำหมดครับคือผมไม่ได้ล้างตูด
น้ำหมด น้ำหมดก็ตักดิ
คือผมไม่ได้ล้างตูด
กูว่าแล้วกินแหละเจอกันนะ อยู่อย่างนั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละ
เฮ้ย เอ้ยเปิดประตูแล้วครับ
อ่ะ
เปิดประตูหน่อยครับ
เปิดแล้วเปิด
งั้นผมไปล้างตูดแล้วกัน
เงี้ยเงี้ยตามมา ไม่เดี๋ยวฉันจะพาแกไปล้างตูดใน อะไรนะ
อ้าว
อ่าเฮียห้องปิดอีก ของไซอ่ะเป็นห้องผีสิง
อะไรอ่ะ
เออ
<laughs> ไปไหนครับ
ช่างมันช่างมันตามตามมาตาม
อ่ะตามอยู่ครับ
โรงเรียนเราไม่งามไม่ได้แจกค่าน้ำมายี่สิบปีแล้ว
อ๋อครับ
งั้นไปอาบน้ำทะเลแทนแล้วกันนะ
เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
ล้างตูดด้วยน้ำทะเล
งานหาโง่เลยไปเลยไปเลย
โอเคครับผมไปละรีบไปล้างตูดก่อนก็ได้ครับ
ไม่ไม่แกแกแกมานี่ก่อน แกอาจจะเกินไปมันอาจจะเร็วกว่าแต่จริงๆแล้วฉันมีสิ่งที่ทำให้ไปเร็วกว่านั้น
ไหนครับ
อันนึงนะยังไงวะ อันนึงนะ
ครับ
อ๋อ อ๋อฉันเจอมันแล้วสิ่งที่จะพาฉันไป สู่ที่งานเร็วๆนี่เลย มันคือกระสวยอวกาศ
งั้นผมไปแล้วครับเจอกันครับโชคดีครับ
อ่ากด ลองกดลองกดกระโดดและมันจะพุ่ง
อ้าอ้า
นั่นแหละ
ไม่เอาอ่ะกลัว
ไปเองก็ได้กับคอยดูฉันนะ
โชคดีครับผอ โชค
เจอกันเจอกัน
อ้าว โชคดีครับ
โชคเอ
กูว่าไม่ได้เรื่องแล้วนะ ไปตามเขาดูเดี๋ยวเขาจะไปไหนต่อวะ เอ้ยเขาไปไหนวะ เรียบร้อยลงที่น้ำ จุ๋มมันต้องจุ๋มแน่ๆจุ๋ม จุ๋ม ตุ่ม <laughs> คุณบิ๊กครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้ก็ยังครบสามสิบสองประการนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าหน้าไหม้
ไปครับคุณผอครับไปผมล้างตูดเสร็จแล้วครับ
อ่ะไงอ่ะเออว่างามงี้อ่ะ
งั้นผมไปสอนนักเรียนกันก่อนแล้วกันครับ
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปซื้อข้าวข้าวผัดไก่กับโอเลี้ยงไปให้
โอเคครับ อ่าเย็นนี้เรื่องที่คุยกันไว้ครับกับคิวกับนานะครับที่เขาซัมติงกันนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
อ้าวเอางั้นฉันต้องไปกับแกก็ได้งั้นไม่ซื้อข้าวผัดโอเลี้ยง
ไป คุณเคลียร์ยังครับช่วงนี้เด็กมันเป็น
เออ ยังเลย
เด็กมันรักเพศเดียวกันครับ
ยังไงฉันเพิ่งยามาโรงเรียนเมื่อวันก่อนเพราะว่าฉันไปซื้อข้าวผัดกับโอเลี้ยงมา
อ๋อ
เมื่อวันก่อนฉันถูกจับไปไงคุกอะ
อ่ะแล้วจะซื้อได้ไง
อ้าวก็ฉันฉันซื้อก็ออกคุกไง
อ๋อพอดีอยากกิน
เมื่อกี้แกเมื่อกี้แกหอนงั้นเหรอ
<laughs> บ้าคนนะไม่ใช่หมา
เอ้ยนักเรียน
โอ้
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้อะสวัสดีสวัสดีครับ
อ้าว แกจะไม่กี่คิวอะคิวอะคิวกับนาตามพอมานี่
ใช่ครับอาจารย์
อ่ะอ่ะ
อ่า
อ้าว
อ่าเอาครูครูไปบอกเหรออาจารย์
อ่ะ เอ้า อ่ะ
อืมคุณไม่ได้บอก
จริง
แล้วเรื่องอะไรอ่ะ
เออ
แล้วครูเราจะเราผอรู้ได้ไง
ไป เออไปไปเลยไปเลยเข้าไปไปเลย
เรื่องอะไร อ่ะ เฮ้ย
เอออาจารย์คือไม่ช่วยผมเลย
โดนไล่ออกแน่มึง
เอ้
เอานั่งนั่ง
ยอาจารย์
เอ้ย
นั่ง
จานเอางี้เลยเหรอ
ครับมี
เอ้ย ทำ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 กันกี่ที
ครับผอ อ่ากี่ทีวะนาลืม
เฮ้ยน่าจะประมาณสามสี่รอบได้อะ
สงบไหมสงบไหม
อ่าก็ได้อยู่ครับ
มันมันแน่นดีอะ
ป้องกันไหมป้องกันไหม
ป้องกันครับแน่นอนครับนี่ครับเตรียมอยู่
โอเคงั้นงั้นงั้นเป็นเรียนต่อได้เลย
โอเคครับครับ
อ้าว
โอเคครับ
แค่นี้เหรอ
เอาก็จะมาถามเฉย
ว่า
ๆว่ามัน
ว่าอะไรนะถามว่า
ว่ามันไหม
ว่ามันไหม
เอาละอย่าขามากฉันจะขึ้นห้องห้องกวดแค่เราเจอกันนะ
อ่ะตามมาละนักเรียน เอ้า
ครับอ่ะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ก็วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับ ยาเสพติด รู้ไหมว่ายาเสพติดมีหลายชนิดมากมีทั้งยาไอซ์ยาอีกัญชา หรือแม้กระทั่งยาบ้า
อ๋อ
สิ่งพวกนี้ทำให้เรา อ่าทำสิ่งพวกนี้คือจะทำลายประสาทเราไม่ไม่ไม่มีสติและทำให้หลอนเห็นภาพ
ครูครับกัญชาคืออะไรครับ
กัญชาก็คือเอาไว้ว่างๆเอาไว้แบบซูปซูปเอาไว้ซูป
โอ้
ว่าไงครับผอ
นี่เงี้เงี้ สอนเรื่องไอ้งี้ไหมแกแกหยิบของแกอย่างงี้ไปเลย มีเป็นบ้องเลยอ่ะให้นักเรียน
เออเออ
อ่านี่อันนี้คือบ้องกัญชานะครับนี่
โอ้โห
มองไม่เห็นค่ะครู
โอ้โหมาเป็นไม้ไผ่เลย
นี่บ้อง
ว้าวไม้ไผ่เกรดเอป่ะครู
อ่าเวลาจะใช้ก็ต้องจุดไฟแช็กด้วยเข้าใจไหม
ฮะ
สอนนักเรียนอย่างนี้เลยเหรอ
บ้องใหญ่เท่าคนเลยครู
เอ้ยทำไมมึงรู้ดีจังวะ
อ่ะ
ทำไมมึงรู้ดีจังวะ
ก็ต้องจุดไฟแช็กไม่ใช่เหรอ
หรือว่ามึงเคยดูดมาก่อน
ดูดบ้าอะไร โอเคนักเรียนวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องสารเสพติดนะสารเสพติด มีกี่มีกี่ชนิด
หลายชนิดครับ
แปดพันชนิดครับ
เยอะแยะครับ
มากกว่าหนึ่งครับ
ไหนไหนไหนยกไหนไหนไหนคิวเรายกตัวอย่างยาเสพติดให้หนึ่งชนิดให้ครูหน่อย
อ่าก็สารเสพติดก็คือเฮโรอีนหนึ่งอย่างครับเฮโรอีน
อ๋อ
ใช่ตอนนี้คืออันตรายมาก
อือฮึ และสารเสพติดนี้คือยังไง มีชนิดชื่ออะไรบ้าง
เฮโรอีน เฮโรอีนแป๊บนึงนะครับ
อืม รู้จักแต่เฮโรอีนอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อเฮโรอีนกับบุหรี่แล้วก็สุราก็เหมือนกันครับเหมือนกันเป็นสารเสพติด
ติด
ใช่ติดติด
แล้วพวกเราที่ได้กินลงกินเหล้าดูบุหรี่กันไหมเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ครับไม่ครับโอเคครับเฮโรอีนเป็นสารกึ่งสังเคราะห์ของโอปิออยด์มันเป็นอนุพันธ์สามถึงหก ไอ
มึงเปิดเว็บเหรอ
คุณผอ
ว่าว่า
ไม่ต้องเผือก
เอาก็โอเคว่าแจมนิดหน่อย
ครับเฮโรอีนมันเป็นผึกสีขาวครับผึกสีขาว
อ๋อไหนยาเสพติดมันคือความหมายว่าอะไรมั่ง
ฮะ
ยาเสพติดความหมายมาเอ้ยความอ่าคุณอ่าไมเคิลทุยไมเคิลบ้า คุณ อ่านักเรียนนา หน้านักเรียนหน้า อ่าสารเสพติดหมายความว่าอะไร
สารเสพติดคืออ่าเวลาเราเสพปุ๊บมันจะติดครับผม
อ่ามันจะติดไปยกอ่าเอาอ่านความหมายให้อาจารย์หน่อยอ่านความหมายให้อาจารย์ฟังหน่อย
อ่าก็ก็คือแบบว่า พอเราแบบว่ายังไงนะแบบพอ สมมุติว่ามีบ้องใช่ไหมครูพอดูดปุ๊บใช่ไหมดูดไปเรื่อยๆแล้วมันจะติดแล้วมันก็จะได้หลายหลุมครูแล้วมันก็แบบจะเยิ้มๆมันแบบได้ได้หลายหลุมเลยครูวันวันหนึ่งก็สิบหลุมได้
ปั๊บทำไมพวกเองรู้ดีกันจัง
คุณเคยปะเนี่ย
เออพี่นาพี่นาไปดูดมันเปล่าอ่ะพี่นา
คือคือมันมันเยิ้มเลยครูแบบ
เออหมายถึงพี่นาตอนที่มีเซ็กเหรอคะ
เออ ก็เอาเป็นว่าคุณ พวกเราอ่ะสามารถจีบกันได้ในห้องเรียนนะ แต่ต้องบอกอาจารย์นะว่าจะจีบกัน
คุกหรือโรงเรียน
คุกเหรอครู
โรงเรียนโรงเรียน จีบกันได้ในโรงเรียนนะทุกคน วันนี้อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์เหมือนขนาดอาจารย์ยังไม่สูบอาจารย์จะเป็นอย่างนี้เลยถ้าอาจารย์สูบนี่คงจะหนักกว่านี้
ผมก็นิดหน่อยครับ
งั้นอาจารย์ก็ไปก่อนแล้วกันกินข้าว
โอเคค่ะ
โอเคครับโอเคครับนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับคุณครู
ตามมา
เป็นไร
โอเค
อ้าวคุณผอทำอะไร ไป
เฮ้ยเดินเป็นแถว
เขาติดโดเรมอนครับครู
ใจเย็น
ไปไปกินข้าวกินข้าว
อ้าวกูหนูออกไม่ได้
ไม่ไม่กินได้ไหมครับ
วันนี้มีอาหารอะไรอ่ะ
ต้องกินไม่รู้เหรออาจารย์ทำให้นั่งรอเลย ป่ะ
ผมอยากกินส้มตีน
ลงได้ไหมเนี่ยตี้
เฮ้ยคุณผอ
ค่ะแป๊บนึง
คุณคุณผอ
ว้า
ลงมาหน่อย
นี่ไปไหนกูอยู่นี่
ไหน
งามเงี้ย
มาคุณผอ เราต้องผมเราต้องแอบมองครับ
แอบมองไง
ผมรู้สึกว่าผมมีอะไรทำแม่งทำแม่งครับ
ครับว่าแกแกก็เอาบ้องติดมือมาไหม
เออติด
เออตีเกเก
เฮ้ยเดี๋ยวเราแอบตรงนี้กันนะคุณผอเห็นนี่เลยไหมผอเฮ้ยคุณผอมันคืออะไรอ่ะ
ฮะอันนี้ต้นไม้
แท็กซี่กลับมานี่กลับมานี่
ต้นไม้บ้าอะไรคุณผอ
เออมึงอย่าพึ่งดูนี่ก่อนมีคนกำลังจีบกันว่ะ
ไหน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 
นัตตี้ครับ
ฮะ
นัตตี้เข้ามาในนี้หน่อยครับ
ไหนคะ
อยู่ในห้องนี้ครับ
โอ้โหมันมามันมาหวานด้วยว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวดูดิดูดิมันไม่เห็นอะให้มันใกล้ๆดิ
นัตนัตตี้มีแฟนแล้วยังครับนัตตี้มาตรงนี้เดี๋ยวคนอื่นได้ยินมาตรงนี้มาตรงนี้
คนอื่นได้ยินแต่เราได้ยิน
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้
ตรงไหนหนูมุนแล้วเนี่ย
มึงมาเกาหลีกี่เฮีย
เออ เอ้ยเสียง
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
แอบแอบแอบคุณบิ๊กคุณผอแอบ
ตรงนี้เหรอคะ
นัตตี้
เขาไม่ยิน
นัตตี้ผมมีอะไร
ตะโกนในใจ
อ๋อ
นะคะ
นัตตี้มีแฟนแล้วยังครับ
เออยังค่ะ
นัตตี้เป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ
เออเออเออเสือจัง ได้ค่ะ
เฮ้ย
เอ่อนัตตี้ตกลงไหมครับ
ตตกลงค่ะ
งั้น
มึงยังไม่ทันจีบแล้วมึงตกลงเลยเหรอวะเนี่ยวัดตัว
แม่โคตรง่าย
นัตตี้นิสัยเป็นยังไงครับ
เออก็เท่าที่เห็นค่ะ
ก็เท่าที่เห็นผมคิดว่านัตตี้เป็นผู้หญิงที่ดีแล้วเดี๋ยวคืนเดี๋ยวเย็นนี้ผมไปส่งที่บ้านนะครับ
อีส่งที่บ้าน
ส่งที่บ้าน
แก้มทีค่ะ
มันทำแม่งทำแม่ง
ใช่
เอาเถอะฉันว่านักเรียนได้เสียกันนะก็ดี
เรานั่งกินอาหารก่อน
โต
ค่ะ
เราจีบกันบ้างเปล่าโต เอ้ยชายกับชายไม่ดีมั้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ป่ะคุณบิ๊ก
นัตตี้นัตตี้มานี่ก่อนนัตตี้
คุณผอ
นัตตี้มานี่ก่อน
เรามาแอบ
ว่า
เราแอบดูดูดิว่าว่าใครจะมาใช้กัญชาตรงนี้ด้วย
กินคุ้นคุ้นกินคุ้นคุ้น
ใช่นี่แหละกินใช่ไหมมีนักเรียนมาปลูกกัญชาด้วยไม่รู้ใครเป็นคนปลูกคุณเราต้องหา
ไม่ใช่หรอกกูเอง
อ้าวอ้าวผอปลูกกัญชาเหรอ
โอ้ยใช่ล้อเล่นล้อเล่นล้อ
อ๋อแอบแอบผอแอบแอบต้องมีใครมาต้องมีใครมาใช้
ดูแน่เลยอย่าไปยันดิเดี๋ยวตบหมด
ไปไป
งั้นขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคครับ
ไปไปไปเฮ้ย
เดี๋ยวนะห้องน้ำอยู่ไหน
เพื่อนคิว
มาแล้วมาแล้วคุณบิ๊ก
เพื่อนคิว
ผมว่ามันเดินผิดทางอะ
ทางกระตูนทางกระจกเลย โอ้โหโอ้ต้นต้นกัญชาของเราส่งขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ
พอแป๊บแป๊บคุณผอ
เสียงผิด
เราเราต้องเพิ่มบ้องให้
เออวางให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ
อะไรอะไร
บ้องมันจะไหนวะ
เออเพิ่งมาจากไหนวะอุปกรณ์ครบเลยมีไฟแช็กไหม
ใช่เออมี
ไฟแช็กเหรอไฟแช็กครับไฟแช็ก
ชิบหายแล้วคุณไปเถอะ
อาจารย์อาจารย์มันดูพวกเราอ่ะนะ
ลงเลยลงเลยคุณผอลงลง
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ถามอาจารย์
อาจารย์สักหลุมไหมอาจารย์
อาจารย์สักหลุมไหมอาจารย์
สักหลุมไหมไม่มีไม่มีตำรวจแถวนี้
เออแป๊บนะทำไมใต้โรงเรียนมันมีอะไรเต็มเลยวะเนี่ย
อันนี้คือ
อาจารย์สักหลุมไหมครับอาจารย์
อันนี้ผอปลูกเองปลูกเอาไว้ดูดอ่ะ
อ๋อก็มีด้วยเหรอ
ประมาณนี้ฮะ
บ้าไม่เนี่ยคุณผอเอาเอาให้ออกให้หมดเลยโอ้
ไม่แกทำอะไรลงไป
จานจาน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลับอะไร
ไม่เอาโอ้กัญชามันไม่ดีต่อสุขภาพ
นักเรียนนักเรียนทำทำตามอาจารย์นักเรียน
ได้จาน
ลีโล
เฮ้ย
มันมันไม่ดีต่อสุขภาพตรงไหน
เล็ง
ใจเย็น
คุณรู้ไหมว่ากัญชารักษาโรคมะเร็งได้
โอ้โห
<laughs> เล็ง
จาน
เออ
มันทำลายมันทำลายสวนของเรา
เฮ้ย
เออมันทำ
ใช่ นี่ reload เลยจานเตรียมพร้อมตายหรือยัง
เจ
ผมผมมีแต่แตงโมอ่ะ
ฉัน ฉันขอโทษ
โอเคไม่เป็นไรจาน
<laughs> อะไร
คนเรามันผิดกันได้อาจารย์ยกโทษให้
ลาลาลา
อ๋องั้นเราก็มาดูด้วย
กันได้
มาเล่นดีกว่า
กันเถอะนะไม่ต้องห่วง
ใช่
งั้นวิธีดูดดูดยังไง
ข้างบนนะข้างบนจานอีกเยอะ
เอาบ้อง ข้างบนข้างบนยังมีอีกเยอะ
ปะข้างบน
ใช่ ไป
กูจะกูจะทำไงดีอ่ะกูจะช่วยกูเป็นคนดีก็ไม่ได้กูเป็นคนดีกูก็ต้องตาย เฮ้ย กัญชาเต็มเลย อือหื
เข้าไม่ได้
อ
มาโดดกัญชาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
อ่ะทำไงครับ
อืม
วิธีการทำ
ทำไงอะ วิธีทำไม่ต้องไงดมแม่งเลย โอ้
มันต้องมีวิธีขั้นตอนเนี่ย
จาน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 มานี่จาน
มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย
จาน จาน
วันนี้มา
นัตตี้
มันมีบ้อง
มาแล้ว
มานี่หน่อย
อยู่
มาแล้ว
เออ
นี่บ้องจาน
ไหน
เออ
จานเนี่ยบ้อง
อืมเนี่ยเหรอบ้อง
มันต้องจุดไฟแช็กมันต้องจุดไฟแช็ก
อ่ะ
จุดเลยจุดเลยนักเรียน
นี่หน่อยอยู่นี่
นี่ไง
เฮ้ย
หืม
ติดควันมีควันแล้วมีควันแล้ว
โอ้โห
เออ โอ้โหนั่นน่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวอาจารย์
อื
ปึ๊บแป๊บเดียวจานหายเลย
ม
ไม่เอาลบออกครับไม่เอาไม่เอา
เอ้า อาจารย์นี่จานดู
เอาเอาต้องเอา
ไปไม่เอากัญชามันไม่ดีครับ
เฮ้ยแก แก แก
กัญชามันไม่ดี
จานโอ้โหไปทำไม
กัญชามันไม่ดี